สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะมาลองเสียงกันในรถนะคันนี้เป็นป้ายแดงนะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะยังไม่ได้หุ้มไม่อะไรเลยคือเดิมๆมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มาดูกันครับ คันนี้เป็น Toyota All New Commuter นะครับ เป็นตัวหน้ายาวนะ นี่หน้ายาวอย่างนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะฮะใครๆก็เอาออโต้ช่วงนี้ คันนี้ยังไม่มีอะไรเลย ออกจากศูนย์มานี่ ยังไม่ได้ใส่กระทะล้อเลย เป็นเหล็กบอดี้เหล็กหมดนะฮะ เหล็กรอบคันเลยนี่ก็เหล็ก เหล็กเด้อเหล็ก ไม่มีอะไรเลยนะโล่งๆเลยนะฮะหลังคาก็ยังไม่มีการร้อนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า เสียงเข้าไปในรถเนี่ย มันจะดังแค่ไหนนะครับ ตัวเรามีตัวช่วยทดลองอยู่หลายหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่คือ อะไรนะ โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวเราเปิดเสียงโดยใช้ลำโพงตัวนี้นะครับเป็นตัว วัดความดัง แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเสียงในรถกันก่อนนะฮะ เสียงในรถแป๊บนึงนะ ผมลืมไอ้นี่อยู่ไหน โอเคอยู่นี่ มาขึ้นไปฟังเสียงในรถกัน แต่มันขึ้นไปจะมืดนะ แต่ดูนะ อันนี้คือ ตัววัดเสียง นี่ ตอนนี้ความดังตอนนี้อยู่ประมาณ 75นี่เสียงเราพูดนะ เราขึ้นไปบนรถกัน นะไปวัดกัน ขึ้นมาแล้ว ปิดประตูก่อน ตอนนี้ ความดังอยู่ที่65เดี๋ยวดับทำไม ก็จะเงียบประมาณนี้นะ36 37อ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองเสียงจากภายนอกกัน เดี๋ยวไปลองข้างนอกก่อน ยืนตรงนี้ เลยนะ แล้วก็ถ้ามีเสียงภายนอกเข้ามานะครับ เราเปิดนู่นลำโพงอยู่นู่นนะจุดเดียวกัน
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวกินกับข้าวไหมครับตอนนี้มีส้มตำ มีอะไรนะไส้ย่าง หมูย่างคอหมูย่างเนื้อย่าง
90
ใครจะกินหมูย่างเข้ามาได้เลยหมูย่างคอหมูย่าง
90นะครับ
มีน้ำจิ้มรสเด็ด หอยขมหอยทะเลหอยแมงภู่ หอยทรายร้อนๆนะจ๊ะ
แล้วเราปิดประตู เราก็เปิดเสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
กับข้าวครับกับข้าวกินกับข้าวไหมครับตอนนี้มีส้มตำ มีอะไรนะไส้ย่าง หมูย่างคอหมูย่างเนื้อย่าง
อยู่ประมาณ 55 60 78
ใครจะกินหมูย่างเข้ามาได้เลยหมูย่างคอหมูย่าง มีน้ำจิ้มรสเด็ด
ความดังประมาณนี้นะครับ
หอยขมหอยทะเลหอยแมงภู่
ได้ยินเสียงกันไหม
หอยทรายร้อนๆนะจ๊ะ
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปถ่ายคลิปกันอีกทีนึงตรงตอนที่เรา หุ้มเสร็จแล้ว ใส่กันร้อนพวกนี้หมดแล้วนะครับดูซิมันจะเงียบแค่ไหนนะฮะ นะกับระยะวัดเท่าๆกันนะ โอเค อ่ะครับอันนี้ มาอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้คือทำเสร็จหมดแล้ว มีทั้ง หุ้มภายในบอดี้รอบคันละ หลังคาก็กุกันร้อนอะไรหมดแล้วอันนี้หนาหน่อยเพราะว่าเป็น VP นะครับมีทั้งฟองน้ำมีทั้งซับเสียงต่างๆนะครับกันเสียง เยอะอยู่นะไม่รู้ว่า ทดลองแล้วจะเป็นไงทุกรอบคันเนี่ยหุ้มหนังหมดแล้ว กันซับเสียงหมดแล้วนะฮะ แล้วก็พวกแผงประตูเนี่ยก็จะมีฟองน้ำอะไรอย่างนี้หมดแล้ว เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ระยะนั้นนะ แล้วก็ มาดูที่ความดังนี้กัน นะ โอเคนะมาลอง
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวกินกับข้าวไหมครับตอนนี้มีส้มตำ มีอะไรนะไส้ย่าง หมูย่างคอหมูย่างเนื้อย่าง
80นะฮะ
ใครจะกินหมูย่างเข้ามาได้เลยหมูย่างคอหมูย่าง มีน้ำจิ้มรสเด็ด
นะดังอยู่นะ
หอยขมหอยทะเลหอยแมงภู่ หอยทรายร้อนๆนะจ๊ะ
โอเค อ่ะทีนี้เราปิดประตูนะครับ สังเกตดูว่าเราหุ้มหมดเลยนะเสาเสาเราก็หุ้มนะฮะ เสาเราหุ้มหมดเลย ตอนนี้ในรถอยู่ธรรมดาอยู่ที่35นะเงียบกว่าเมื่อกี้อยู่ที่40กว่านะ โอเคมาลองดูนะครับ
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวกินกับข้าวไหมครับตอนนี้มีส้มตำ มีอะไรนะไส้ย่าง หมูย่างคอหมูย่างเนื้อย่าง ใครจะกินหมูย่างเข้ามาได้เลยหมูย่างคอหมูย่าง
อ่ะโอเคสังเกตดูแล้วดู
มีน้ำจิ้มรสเด็ด
มัน
หอยขมหอยทะเลหอยแมงภู่
เงียบขึ้นนะ อยู่ที่ 50
หอยทรายร้อนๆนะจ๊ะ
58ป่ะ อีกรอบหนึ่ง
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวกินกับข้าวไหมครับตอนนี้มีส้มตำ มีอะไรนะไส้ย่าง หมูย่างคอหมูย่างเนื้อย่าง
ประมาณ 58 ก็เงียบอยู่นะเงียบขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใครจะกินหมูย่างเข้ามาได้เลย หมูย่าง
กับ60กว่านะครับ
มีน้ำจิ้มรสเด็ด หอยขมหอยทะเลหอยแมงภู่
ก็คือถ้า ไม่มีเสียงข้างนอกรบกวนเลย อยู่34คือเงียบมากนะครับ คันนู้นไม่มีอะไรเลยมีเหล็กได้ยินเสียงลมพัด นิดหน่อยนะฮะ ตรงนู้นดังมาก ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะหุ้มข้าง หรือทำให้ข้างๆเป็นหนังสีเดียวกับตัวรถ คุ้มนะฮะได้ทั้งความเงียบ นะคันนี้ บุนวมบุ ฟองน้ำซับเสียงไว้แล้วก็จะเงียบขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้การเดินทางเราเงียบแล้วก็ อะไรนะไม่รบกวนเราเดินทางได้ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นการทดลองเท่านี้นะฮะเดี๋ยวก็ ไว้เจอ คลิปเสียงแอร์กันนะเดี๋ยวไปดูกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันครับ